ต้องบอกก่อนว่า สะเก็ดเงินเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าเป็นโรคแต่เรื่องของผิวหนังเท่านั้น สมัยนี้เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ บอกมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายๆระบบของร่างกาย ไม่ใช่แค่ผิวหนังเท่านั้น เมื่อก่อนเราจะบอกว่าอ๋อเป็นสะเก็ดเงินดูที่หนังศีรษะดูที่เล็บ แล้วก็ถามเพิ่มอีกนิดนึงแค่ว่าปวดข้อหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เขาบอกแล้วว่าสะเก็ดเงินเป็นโรคที่มีการอักเสบของหลายๆระบบ โดยเฉพาะระบบหลอดเลือดและหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจอได้ว่าคนที่เป็นสะเก็ดเงินมีความดันสูงขึ้น มีเบาหวานเยอะขึ้น มีไขมันในเส้นเลือดมากขึ้น หรือแม้กระทั่งว่า มีโรคอ้วนเยอะขึ้น มีโรคตับ ไขมันพอกตับมากขึ้น พังผืดในตับมากขึ้น Data มันเยอะขึ้นมากเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเวลามาตรวจในแง่หมอ ในแง่หมอผิวหนัง คุณมาด้วยเรื่องผื่น เพราะฉะนั้นหน้าที่หมอก็คือต้องดูว่ามีภาวะอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยไหม